ลาบไก่พี่น้องลาบไก่นี่นะครับได้ไก่มานะครับไก่บ้านนะครับพี่น้องครับ เอามาต้มเปื่อยๆนะครับผมต้มเปื่อยๆนะฮะ เอาแต่เนื้อมันนะครับผม นี่เอาเนื้อเอาหนังเรามาหั่นจังซี่แหละครับผม หั่นเป็นตอนหน่อยๆพอคำ นะครับ ลาบไก่บ้านนะครับอยู่ครัวบ้านๆเฮานี่ละ เออ นะครับแล้วเรียบร้อยแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วก็สิมาปรุงบาดนี้นะครับ เครื่องก็เตรียมไว้นะครับเครื่องหอม บักนาวนะครับ อ่าผักชีจีนผักกับแกล้มเฮาก็มีผักหนอกนี่แหละครับผักหนอกบ้านเฮาเออ <laughs> อ่ะปรุงลงไปนะครับผมน้ำปลาใส่ชูรสใส่เกลือใส่จักหน่อย นะครับอย่าใส่หลายแล้วมันสิเค็ม เออ การลาบไก่นะครับลาบไก่บ้านๆเฮานะครับเฮ็ดกินอยู่ครัวบ้านๆนะครับพี่น้อง อยู่ในขั้นตอนการปรุงนะครับผมตอนนี้ <laughs> คนตัวเรียนตัวเรียนอยู่นะครับเออ ให้มันเข้ากันกับเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมแล้วมันแห้งก็เติมน้ำจักหน้อยพะนะเออเอาน้ำต้มเฮานั่นละมาเติมนะครับเพื่อ ให้มีความชุ่มชื้นจักหน้อยนะครับ เพื่อมันจะได้เข้าเนื้อเข้าเครื่อง ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แต่งอยากแต่งกินพี่น้องเอ้ย นะครับ ไก่อยู่หน้าเฮานั่นล่ะไก่บักเถิกใหญ่ <laughs> ก็เลยได้มา อ่ามาต้มมาก้อยนะครับเอิ้นว่าก้อยไก่ลาบไก่นะเนาะพี่น้องเนาะบักนาวใส่นะครับผมตอนนี้ นะครับผม นาวเรียบร้อยแล้วก็เอาผักลงนะครับผมเออ นี่นะครับวิธีการปรุงแบบบ้านๆเฮา เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนะครับครัวบ้านๆเฮาก็ได้เนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อ นะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ ถ้าบ่นัวก็เติมเกลือจักหน่อยเออนะครับผม นี่แหละครับวิธีการปรุง แต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความชอบไผมันล่ะเออ <laughs> นะครับผม เอามันแซ่บถูกใจเจ้าของโลด ผงนัวลงเติมอีกนะครับ โอ้ข้าวคั่วตัวนั้น <laughs> ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่ว เออ บ่หอมมาสั่นก็ใส่จักหน้อยเนาะข้าวคั่วก็ได้นะครับ เติมจนเบิดถุงเลยนะครับพี่น้อง เออ มาพี่น้องเด้อลาบไก่ก้อยไก่นะครับผม ผงนัวลงบาดนี่ นะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นเพิ่นว่าผงนัวก็ได้ <laughs> ซิมเบิ่งบาดนี้ซิมเบิ่ง ได้ที่แล้วเด้อบาดนี้เนาะ นะครับมา สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่าตัก เตรียมพร้อมเสิร์ฟเด้ <laughs> นี่แหละครับ เฮ็ดกินแต่งกิน อยู่ครัวเฮา นะครับอยู่เฮือนเฮาตามชอบตามมัก <coughs> นี่เรียบร้อยแล้วครับผม พาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ นะครับผมย่อพระเขาไปพุ่นละข้างหน้าพุ่นละ เออ ตักต้มไปน้ำบาดนี่นะครับตักต้มตักตอนใส่เรียบร้อยแล้วครับไปละบาดนี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับต้มไก่ ลาบไก่ข้าวเหนียวติบบักใหญ่นะครับผมไปข้างหน้าครับผม นี่ละเดินเฮียนเฮานี่ละ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาพี่น้องกินข้าวครับกินข้าวแซ่บๆครับผม นี่ครับมี ต้มไก่ครับต้มไก่ อ่า ต้มไก่ใส่บักกอกนะครับ กับใส่อันนี้เป็นลาบไก่ครับเป็นลาบไก่ ลาบไก่บ้านเฮานะครับผมลาบไก่บ้าน แต่แต่เหมือนกันครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผม กินข้าวกันครับ คลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ ขอแซ่บๆครับ